วันนี้ก็ได้มาอัปเดต ทาสี บ่อปลาไฟเบอร์เนาะทำใหม่ บ่อปลาไฟเบอร์ทำใหม่ทาสี เรียบร้อยแล้ววันนี้
ไม่มีทางล้างได้
บ่อไฟเบอร์รั่วก็ทำได้ครับ ปะผุปะอะไรได้หมด ทาสีใหม่
ฝั่งนั้นดูเรียบเลย
เสร็จเรียบร้อย พรุ่งนี้ก็ขยับเข้า ต่อท่อต่ออะไรเบ็ดเสร็จ ทีมงานช่าง ฝีมือ ต่อได้ก็จะเป็นเหมือนฝั่งตรงข้าม ตรงหน้านี้ก็เป็นบานกระจกสองอันเนาะ บานกระจกสองอัน ก็เหมือนกันก็ฝั่งนี้เลย เหมือนกันก็ฝั่งนี้ที่ทำ เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็ขยับ ใส่บ่อ ขยับไปฝั่งผนังฝั่งโน้น ต่อท่อต่ออะไรเบ็ดเสร็จ น้ำแช่ไว้3 วัน ก็เอาปลาลงได้ครับ ลงแบบนี้ ลงแบบฝั่งนี้
ระวังเสื้อโดน
ฝั่งนี้ทำใหม่ เพิ่งทาสีเสร็จนี่ ฝากรับชมด้วยนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับบ่อปลาซะส่วนใหญ่ ฝั่งนู้นก็มีบ่อปลาแต่ยัง รองน้ำยังไม่ได้ใส่ปลา แต่ฝั่งนี้ใส่แล้ว ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ แค่นี้เนาะ ฝากรับชมนะครับ บ๊ายบายครับ